หมอแยมแพทย์หญิงรุ่งไพลิน รัตนชีวร สุดปลื้ม คว้า 2 รางวัล รางวัลพิฆเนศวร สาขาบุคคลดีเด่นผู้เป็นแบบอย่างที่ดี และรางวัล The Best CEO ผู้บริหารธุรกิจดีเด่น 2022 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 ณ โรงแรมอมารี ดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ ครูอาจารย์ ศาสนพิธี และนักธุรกิจผลิตภัณฑ์ รางวัลมีดังนี้ 1. Best Award ASEAN Brand 2. Beauty Product Award 3. Press Award 4. เนตรไอยรา ท่านดร.อำนาจ หมัสดาย ประธานสมัชชาจัดรายการข่าว วิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ สวนท ประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเอก จิตรศักดิ์ เจริญสมบัติ มอบโล่ให้กับพระคุณเจ้าผู้ทำคุณประโยชน์และนักธุรกิจมากมาย โดยมีแพทย์หญิงรุ่งไพลิน รัตนชีวร หรือหมอแยม แพทย์เจ้าของโทมัสคลินิก บาย ดร.แยม เข้ารับรางวัลพิฆเนศวรสาขาบุคคลดีเด่นผู้เป็นแบบอย่างที่ดี และรางวัล The Best CEO ผู้บริหารธุรกิจดีเด่น 2022 จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการสำหรับงานประกาศรางวัลพิฆเนศวรประจำปี 2565 โดยคณะกรรมการจะพิจารณาจากบุคคลที่ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติอย่างแท้จริง
รัตนชีวร แพทย์เจ้าของโทมัสคลินิก by ดร.แยมครับ สาขาผู้บริหารธุรกิจดีเด่นครับ รับ2รางวัลนะครับ ได้รางวัลคือ The Best CEO ครับ
สวัสดีค่ะ หมอแยมนะคะ แพทย์หญิงรุ่งไพลิน รัตนชีวร วันนี้ก็ได้มารับรางวัลพิฆเนศวรนะคะ สาขาบุคคลดีเด่นต้นแบบตัวอย่างที่ดีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ที่เสนอชื่อเราเข้ามา แล้วก็ ดูประวัติการทำงาน ดูการใช้ชีวิตของเรา แล้วคิดว่าเราเหมาะสมกับรางวัลนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจภูมิใจมาก แล้วก็ขอบคุณ รางวัลนี้ที่อาจจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นในการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นต้นแบบที่ดีในหลาย ๆ ด้านที่จะทำได้นะคะ แล้วก็เราจะดูแล คนไข้ที่คลินิกนะคะ ด้วยการใช้คุณธรรมจริยธรรมแบบนี้ต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะคลินิกอยู่ที่โทมัสคลินิกทองหล่อ2ตึก 55 ชั้น 2 นะคะ ก็จะดูแลเรื่องความงามแล้วก็ศาสตร์ชะลอวัยค่ะ อีกหน่อยเนี่ยค่ะ ประมาณสักปลายปีก็จะมี ศัลยกรรมนะคะ เกิดขึ้นอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นคนละชื่อคลินิกค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะคะ